สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าสแกนดวงเมืองไทยหลังการเลือกตั้ง โดยซินแสภาณุวัฒน์ เปิดประเด็นย้ำถึงคำทำนายดวงเมืองปี 2566 ว่าปีนี้เป็นปีกระต่ายเป็นปีแห่งการประนีประนอมผ่อนตามไม่ต้องห่วงเรื่องของฟืนไฟ เรื่องคอขาดบาดตายหลายๆอย่างน่าจะมีการเจรจาจับมือในทางการเมืองทำให้เกิดผลดีกับบ้านเมืองแต่ก็ต้องดูก่อนว่าสุดท้ายแล้ว คณะผู้บริหารหรือคณะรัฐมนตรีที่ขึ้นมาเป็นอย่างไร ถ้าดีมากกว่าครึ่งรัฐบาลนี้ก็ไปได้แต่ถ้าดวงตกมากกว่าครึ่งรัฐบาลนี้ก็ไม่รอด ลักษณะของผู้ที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ตอนนี้เราไม่รู้ว่าผู้นำจะเป็นใครแต่ก็ยังไม่ใช่ผู้หญิงซึ่งความจริงณขณะนี้มีคนปั่นป่วนชักจูงให้เป็นไปตามกระแสของโซเชียลมีเดีย อย่างไรก็ตามอาจารย์มองแล้ว ดวงของผู้นำจะต้องมีความสามารถในการประสานงานประนีประนอมกับทุกฝ่ายได้ที่วิเคราะห์ว่าผู้นำไม่ใช่ผู้หญิงซึ่งวิเคราะห์จาก เหตุการณ์และวันเวลาของการเลือกตั้งกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะเห็นได้ว่าวันเลือกตั้งล่วงหน้าคืออาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมถือเป็นวันฉลูส่วนวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมเป็นวันวอกซึ่งจะชงกับผู้ที่เกิดปีขาน ส่วนเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนมะเสงก็ไม่ได้เกื้อหนุนกับคนที่เกิดปีขานแต่จะไปเกื้อหนุนกับคนที่เกิดชวดมะโรงวอกฉลู เป็นลักษณะของปีที่ดีแต่ก็ต้องมองทั้งหมดเพราะไม่ใช่ดวงของคนคนเดียวแต่เป็นดวงของคณะบุคคลที่เข้ามาบริหารบ้านเมือง คำทำนายคนที่จะมาเป็นผู้นำสวนกระแสสังคมหลังเลือกตั้งมีอะไรที่ต้องระวังหรือไม่ กระแสสังคมหรือการทำโพลแม้กระทั่งสื่อและวงการต่างๆตอนนี้ต้องยอมรับความจริงว่ามีทั้งคนดีและคนไม่ดีคนทำเพื่อหวังผลหรือสร้างกระแสให้เป็นไปตามที่เจ้าของเงิน ดังนั้น จึงเห็นกระแสชี้นำสมัยก่อนสำนักโพลที่ออกมาเชื่อถือได้แต่เดี๋ยวนี้น่ะความเชื่อถือความแม่นยำไม่เหมือนอดีตเพราะบางครั้ง ผู้ให้สัมภาษณ์ไม่พูดความจริงบางคนพูดไปตามกระแสหรือขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่สัมภาษณ์ด้วย หลังการเลือกตั้งจะมีความรุนแรงความขัดแย้งเพิ่มขึ้นหรือไม่ ยังมีโอกาสเพราะบ้านเมืองไม่ใช่แค่เรื่องของคนภายในที่เลือกตั้งกันเองแต่มีต่างประเทศ ที่จะมีผลกระทบเข้ามาด้วยทั้งคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือชาวต่างชาติที่ต้องการครอบงำเมืองไทย ในบางเรื่องก็จะเกี่ยวข้องกับการเมืองใหญ่ๆนายกคนต่อไปคือใครดวงเมือง 2566 โดยหมอลักษณ์ เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองช่วงหลังสงกรานต์ 2566 จะเป็นอย่างไรกับคำทำนายที่ว่า นายกคนต่อไปคือใครโดยหมอลักษณ์เลขานิเทศได้เผยคำทำนายดวงเมือง 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใครในรายการสามแซ่บ ซึ่งหมอลักษณ์ได้ทำนายไว้ดังนี้ มีการเปลี่ยนนายกใหม่นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุนไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลในขณะนี้ดาวย้ายครั้งนี้ดีใครเป็นนายกก็ดีด้วยสภาวะเศรษฐกิจการกินการใช้การลงทุน เปิดดวงประเทศเปิดดวงเมืองต้องเลิกป่วยใจคิดหาธรรมอย่าหมดแรงอ่อนกำลังอย่าจมกับสิ่งเดิมๆวันที่ดาวพฤหัสย้ายสามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ วัดไตรมิตรวัดไก่เตี้ยวัดเจ้าอามไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้วเรื่องของภัยพิบัติความแปรปรวนเรื่องของอากาศมีอย่างแน่นอนเพราะราหูทับชะตา ความคืบหน้าคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ สิงหาคมชี้ชะตาสยองพิธีกรถามว่ากลางเดือนนี้ค่อนไปถึงปลายเดือนถ้าเป็นไปตามโรดแมพจะมีการเลือกนายกเรานั้นจะมีนายกภายในเดือนนี้ไหมหรือ จะทอดระยะเวลาไปอีก หมอปลายตอบว่าเอาตรงๆว่าเดือนนี้วงเล็บกรกฎาคม หนูยังไม่เห็นอะไรที่ขึ้นมาชัดเจนมีคนเฮ หรือเราจะได้ยินดีกันยังไม่เห็น และก็มีความรู้สึกว่าอะไรที่เปลี่ยนแปลงหนักๆคือสิงหาคมมากกว่าในเดือนกรกฎาคม คิดว่าแบบนั้น มันถึงเลื่อนออกไปแต่คือจากสิ่งที่ท่านโยมพูดคือบอกว่า เราชัดเจนที่ช่วงสิงหาคมไม่ใช่กรกฎาคม คำถามถัดมาจะมีนายกเป็นคนนอกอายุ60กว่าปีทำธุรกิจอะไรหมอปลายตอบว่า เป็นคนในเครื่องแบบอยู่หลายปีเลย ถ้าดูนะตอนนี้ จะอยู่ค่อนข้างครบเทอมและยังมองไม่เห็นว่าหลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งใหม่แต่จะเห็นหลังจากที่คนออกมาเต็มถนนแล้ว หลังจากนั้นทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้น มันคือจุดเปลี่ยนหลักที่จะเปลี่ยนแปลง อยากให้ทุกคนใจเย็นมากๆ ทำทุกอย่างไปตามกฎหมาย และใช้สติปัญญาในการสู้ ดีกว่าใช้อาวุธ มันคือคำเตือน แม้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น คำถามถัดมา จะมีรถถังออกมา ยึดสื่อ ปิดสี่แยก จะเป็นวิธีนี้ไหม หมอปลายตอบว่า ถ้าถามเพื่อป้องกัน ชนวนคือผู้หญิงวัยรุ่น ผมยาว ประมาณหน้าอก กลุ่มคนลักษณะแบบนี้ อารมณ์แรง สู้จริง หลังจากนั้นจะมีผู้ชายออกมาพร้อมอุปกรณ์ เมื่อไหร่ที่มีอุปกรณ์เมื่อนั้นจะเกิดวันที่พี่เรบอก แต่ว่ามันไม่ใช่แค่คนไทย มันดันมีต่างชาติเข้ามาปนด้วย แต่ต่างชาติไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุนหรือนายทุน หนูมองว่าเขามาเพราะเป็นสื่อและเขาเห็นกระจายข่าวออกไป มองเลยว่ามวลชนรวมยังไงก็ไม่คุ้ม ฝ่ายรัฐบาลที่ขึ้นน่ะก็ไม่คุ้ม คำถามถัดมา ม็อบบนถนนจะเกิด เลือดจะเต็มท้องช้างอีกครั้ง หมอปลายตอบว่า ก็กลัวค่ะ เพราะว่าเวลาท่านยมพูดคำว่าน้ำเยอะ ช่วงนั้นน่ะก็จะประกาศให้ระวังในเรื่องของน้ำ แต่ว่ามันมีทั้งน้ำ แต่ในกรุงน่ะมันมีน้ำตา คำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ คำถามจากพิธีกรถามว่า ตอนนี้มีประเด็นหลายอย่างที่กำลังโดนตรวจสอบ สิ่งที่ท่านยมกระซิบข้างๆหูหมอปลาย ทิมพิธาจะถูกกับดักทางการเมือง เหล่านี้จนตัวเองหมดสิทธิ์เล่นการเมืองไปในระยะยาวหรือไม่ หมอปลายตอบว่า อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนใหญ่คือคนใกล้ตัวจะทำให้เสียกันทั้งหมด คนในกลุ่มที่เป็นสสนี่แหละ ต้องระวังคำพูด กิริยาทุกอย่าง ระวังให้มากๆเลย จะโดนกฎหมายจัดการ ก็คือปัจจุบันนั้น คุณทิมไม่ได้อยู่ที่ตัวท่านคนเดียว แต่จะมีคนข้างหลังที่จะทำให้ถูกสอยอย่างถาวร คนนั้นเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แต่ชื่อตัวหลักของพรรคที่ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว ไม่ใช่ค่ะ เขาไม่ทำ แต่เป็นคนอื่น คำถามถัดมา หลังจากนี้ทิมพิธาจะโดนลี้ภัยไปต่างประเทศไหม หมอปลายตอบว่า คำว่าลี้ภัยยังไม่เห็นค่ะ ยังสู้อยู่ใน 3-5 ปี ยังเห็นทิมพิธาอยู่ในประเทศไทย ฟังแล้วมันตกใจค่ะ เพราะเรานั้นก็เสียเวลาไปเลือกตั้งกันมา ไม่เห็นหีบเลือกตั้ง คำถามถัดมาหมอปลายเคยทำนายในรายการเมื่อต้นปีว่าจะไม่เห็นหีบเลือกตั้งแต่เห็นการเลือกตั้งหมอปลายก็ตอบว่า ตอนนั้นก็ถามท่านยมว่าสรุปเขา ก็เลือกตั้งนี่ ท่านยมเลยบอกว่าไหนล่ะหีบ เห็นแต่กล่องพลาสติกทั้งนั้นเลย ท่านยมพูดคำนี้ ก็มันไม่ใช่หีบเหมือนสมัยก่อนมันคือพลาสติก ท่านยมก็บอกท่านก็รู้ว่าจะเอากล่องแบบนี้มาใส่ของสำคัญ โหรวสุวัฒน์เผย ดวงบ้านเมืองแบบนี้นายกเป็นผู้หญิงไม่ได้ แกนนำจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่พรรคเดิม ศิลปวัฒนธรรมในเครือมติชนจัดสโมสรศิลปวัฒนธรรมเสวนาชะตาบ้านเมืองเรื่องของดวงดาวที่ห้องโถงอาคารมติชนอะคาเดมี่นายบุษรินทร์ปัทมาคมและนายวสุวัฒน์คำหอมกุล สองโหรชื่อดังของเมืองไทยเป็นวิทยากรโดยมีนายเอกพัฒน์เชิดธรรมธรดำเนินการเสวนา นายวสุวัฒน์วิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองตามหลักโหราศาสตร์กล่าวตอนหนึ่งว่า หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะอยู่ต่อก็จะไม่ได้อยู่ต่อโดยวิธีการเลือกตั้ง ถ้ารู้ตัวเองควรจะรีบหาทางลงสวยๆดีกว่า แกนนำรัฐบาลใหม่ไม่ใช่พรรคเดิมและ ดวงเมืองแบบนี้นายกเป็นผู้หญิงไม่ได้และถ้ามีอะไรที่จะทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็นก็จะเป็นกลุ่มตุลาการผู้พิพากษาที่จะทำให้สังคมไขว้เขว นายวสุวัฒน์กล่าว